สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีแผนว่าผมจะลักพาตัวบิวไปเที่ยว2วันครับ ครับทุกคนคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือผมมีไอเดียอยากจะลักพาตัวเขาไปเที่ยวคือลักพาตัวในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายวาาว่าเราจะแบบลักพาตัวปิดตามัดหนึม,นมาเท่วเขาแล้วเราขึ้นรถไปนะแต่ว่าผมจะหลอกเขาอะว่าไปช่วยถ่ายงานที่สยามหน่อยวันนี้มีถ่ายงานแล้วก็เหมือนกับไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยนะเพราะว่าเขาชอบไปเดินสยามนู่แล้วเราก็เลยแบบเนียนๆว่าเอ้ยไปช่วยถ่ายงานที่สยามหน่อยแต่ว่าก็คือพอขึ้นรถเนี่ยเราก็จะตรงดิ่งปูดไปที่พักของเราเลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าอยาก พาเขาไปเที่ยวมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้เขาทํางานหนักด้วยอะไรด้วยแล้วก็อยากพาไปแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็พักจากเรื่องบ้านสวนมานานอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพาไปแบบดูที่พักหลายๆที่หรือว่าพาไปอยู่กับธรรมชาติบ้างเพราะว่าจริงๆผมกับบิวเ,เป็นคนชอบธรรมชาติชอบเขาชอบทะเลอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่แบบเอ้ยช่วงนี้เดี๋ยวเราทําบ้านสวนด้วยเนาะอะไรเงี้ยเราก็แบบค่อยๆหาเลฟเฟรน์ค่อยๆหาที่พักเป็นอินสปายไปด้วยเรื่อยๆอะไรเงี้ยดูคาเฟ่ดูนู่นนี่นั่น,นว่าเราอยากจะแต่ง ประมาณไหนแล้วเราอยากจะทาเป็นประมาณไหนรวมถึงออฟฟิศใหม่ด้วยนะครับส่วนถ้าถามถึงเรื่องที่พักนะครับเอาจริงๆถามว่ากลัวบิวจะไม่ชอบไหมผมไม่กลัวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเวลาคุยกันหรือว่าเวลาเขาเจอที่พักอะไรเนี่ยเขาจะชอบส่งมาให้ผมดูใน Mess e n เจ r ก่อนเนี่ครับเขาจะส่งมาประมาณนี้ให้นะรวมที่พักชิลๆลองเรือไม้ดีไซน์เก๋เปิดใหม่ห้องนี้คือให้10บสอะไรเงี้ยเป็นโพสใน Facebook ที่เป็นแบบมีคนมารีวิวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเขาต้องชอบแน่นอนเพราะว่าเราเลือกจากในลิสต์นี้แหละ โอเคนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็ได้ทําการจองที่พักไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมมีการเตรียมการมาประมาณเกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเตรียมการแล้วก็จองที่พักเรียบร้อยส่วนเรื่องกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องห่วงเราจะหลอกรถเพราะฉะนั้นเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยผมไปไหว้วานให้โบจัดกระเป๋าไว้ให้แเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กระเป๋ายุบรถเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะหลอกให้วิวไปช่วยถ่ายงานที่สยามกันครับอ่าโอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่าถามว่าแพลนวันนี้เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับทริปวันนี้จะเป็นทริปแบบว่าเซปัญยาการท่า รมชาติชิลๆเน้นแบบถ่ายรูปที่พักสวยๆถ่ายรูปคาเฟ่ที่เราไปถ่ายรูปสวนดอกไม้ที่เราไปนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับถ้าแดดร้อนเราไม่กลัวนะครับเพราะเรามีตัวช่วยครับทุกคนนี่เรามี Bio Ray UV Anti Pollution Body Care Serum Refresh Bright SPF 50+ PA+++ นะครับทุกคนคือตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคนเขาเป็นเซรั่มกันแดดทาตัวนะครับเนื้อบางเบาซึมง่ายช่วยกันแดดได้ทั้งรังสี UVA UVB แล้วก็ฝุ่น PM 2.5ควันมนลภาวะต,ต่างๆนะครับรวมถึงยังทําให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วยนะทุกคนแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือเขาเป็นสูตรเย็นทุกคนมีคิวคัมเบอร์เอ็กซ์แทร็กไฮโดรบูสเจลลี่แล้วก็เมนทอลนะครับทำให้ผิวเย็นสดชื่นสบายตัวเวลาใช้เนี่ยก็จะไม่แสบไม่ร้อนป้องกันผิวไหม่จากแดดได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจากความหมองคล้ำสีที่ไม่สม่ำเสมอรวมถึงจุดด่างดำจากแสงแดดก็ทำให้ดีขึ้นด้วยนะครับทุกคนอ่ะโอเคทุกคนงั้นเรามาทากันนะครับนี่หอมนะครับ นี่ทุกคนมันชุ่มชื้นนะแล้วทาไปปุ๊บก็จะรู้สึกว่าผิวเราเย็นขึ้นเลยนะครับนี่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่กลัวแดดละทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะติดไปให้บิวใช้ด้วยนะครับแผนการต่อไปคือเดี๋ยวเราจะโทรให้เขามาออฟฟิศนะครับฮัลโหลเสร็จยังวันนี้เรานัดกันนะไปไหนอะ่ะไปถ่ายงานที่สยามช่วยถ่ายให้หน่อยอ๋อเสิบโมงเจอกันนะใส่ชุดนอนใส่ชุดนอนอะไรเอาสวยๆจัดเต็ม <ใน S 1> เลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วยสยามอ่ะมีอะไรจะเอาไปถ่ายก็เอาไปถ่ายได้นะงานอะไรไม่ได้อู้ไม่ได้งานลูกค้างานลูกค้าเอ้าตีมอะไรอ่ะอตีมขาวขาวครีมครีมได้หมดใส่กิเตอร์ได้ไหมได้กิเตอร์ได้เอาสวยๆปังๆอ่ะเอฟสวยๆปังๆเสียงไม่ปกติอ่ะไม่ปกติอะไรลราเสียงดูแบบดีดาเกินเหตุนะดีดาอะไรทำงานไงอย่านะอย่านะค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 ะอะไรเจอกันที่ออฟฟิศนะโอเคสิบโมงจ้าจ้าบ๊ายบายจ้า ดีดาเลยเสียงเราดีดาเหรออ่ะโอเคทุกคนพอเขามาออฟฟิศปุ๊บขึ้นรถปุ๊บเราจะตรงไปนู่นเลยฟสรุปว่าเราพักที่เขาใหญ่นะครับทุกคนจะเป็นแนวแบบว่าแกลมปิ้งก็คือเป็นแคมปิ้งแบบไม่ต้องกางเองเป็นโดมเขาอะเคยบอกว่าเขาอยากไปโดมโดมแบบนี้มานานแล้วถ้างั้นครั้งนี้เราไปพักแบบแกลมปิ้งกันทุกคนไปโอ้โหเฮ้ oh, oh, hey. คุณบิวทำไมคุณเตรียมพร้อมกับผมว่คุณขึ้นรถก่อนผมน,นะเนี่ยตรงเวลาเนาะอ,อ้าวคุณจะบอกว่าผมเป็นคนไม่ตรงเวลาแล้วไปทำอะไรถ่ายงานครับที่สยามแล้วถ่ายอะไรอ่ะต้องทำยังไงมไม่ต้องทำอะไร,ร,รเลย,เลยใช่ถ่ายรูปเฉยๆสบายๆแล้วถ่ายเสร็จแต่เราก็ไปกินเนาะกินไม่ได้นะเดินเล่นไงเดินเล่นปากไม่ค่อยไหวอะ่ะปากเป็นแผลน่าสงสารเ่ะคือบิวปากเป็นแผลมาแล้วประมาณสองวันอ๋อนี่อัดยิบหรอใช่อัดยิบะไร ไปถ่ายงานวักบล็บอกบล็อควักไปถ่ายวักร็อคเดยเดี๋ยวเราไปงานมันเป็นอีเวนต์แล้วเขาให้เหมือนแบบมีถ่ายรูปนิดหน่อยได้แล้วก็เดินเล่นเ,นเดินเล่นกินข้าวพยายามนี้เนาะขับเดินเล่นได้ช้อปปิ้งได้แต่กินข้าวไม่ได้ป่าก <c oughs> ันพีดานป่าอะ oh ออนไลน์ยอดสยามไม่ได้ไปทางนู้นหรอฮะสยามไม่ได้ไปทางนู้นหรอสยามไม่ได้ไปทางนู้นหรอ พยายามยางไงล่ะตัดอารมณ์ไม่ทันคือเหมือนตอนเรนตอนนี้คุยอะคนที่แบบบวยอย่อะอ๋อแล้วไปไหนล่ะไม่สนใจอะไม่ได้ไปสยามแล้วไปไหนนะไม่ได้ไปสยามแต่แต่พาไปเที่ยวแล้วไม่ได้เที่ยวธรรมาดานะเที่ยวไหนคุณอยู่กับการโดนลักพาตัวครับสองวันไปไหน ไปเที่ยวธรรมชาติรับรองคุณชอบแน่นอนเราเอาสองวันเราเอาเสื้อผ้าไม่ต้องกัวงไม่ไม่ซื้อใหม่ด้วยให้โบกับแม่จัดให้แล้วทีหลังก็ไปสั้นๆคืนเดียวไหนไม่บอกดิเดี๋ยวรู้แล้วว่ะอีเอ็มาร์กอะซื้อใครซื้อของซื้อไทรไปเที่ยวอ่ะไม่เคยเกิดมาโดนซื้อใครแบบนี้น่าจะชอบนะคือห้ามรู้ด้วยใช่ไหมจนกว่าจะถึงห้ามรู้ห้ามรู้จนกว่าจะถึงแต่ว่าหลังจากถึงที่พักแล้วจะเลยทุกอย่างฟังไหมที่พัก ปังนี่โอ้โหระดับนี้เป็นที่ที่เคยส่งไปปะอยู่ในแชทจะมีมีอะไรบ้างอะ่ะกูยเยอะนี่รู้เลยถ้ามาทางเนี้ยไ,ไม่รู้ว่ปฐมภูมกาญจนบุรีแล้วหรือยังไม่รู้แจ้งงวยแบบไม่กลัวโดนอยู่ดีไปแคมปิ้งอย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมความแคมปิ้งมาอะไรโอ้ยชุดนี้เหรอแคมปิ้งเนี่ยไม่ได้เตรียมใจอะไรมาเลย เราวพิงออกด้วยนะใช่ไปคืนเดียวด้วยใช่แล้วเอารถดิฉันมาด้วยใช่น้ำมันก็คุณด้วยโอ้ยน้ำมันมันแพงอีกกว่าจะถึงดี่พักเนี่ยกลัวมันจะเร็วไปเพราะว่าถ้าเราเข้าที่พักเดี๋ยวเราจะไม่ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราไปคาเฟ่เลยคาเฟ่เสร็จค่อยเข้าที่พักโอเคไหมโอเฟ่แล้วเจอกันที่คาเฟ่อ้าวคุณบิวตื่นแล้วเหรอครับคุณบิวคุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณอยู่ที่ไหนตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วเหรอเห็นใบอยู่ที่ไหนครับเขาใหญ่ว้าวเจ็บป่ะ กินเท่าที่กินได้ถ้ากินไม่หมดว่าเดี๋ยวผมจัดการเองขนาดโดนน้ำลายตัวเองอเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ก่อนกินขนมกินน้ำถ่ายรูปกุบกิบจะบ,บอกว่าแบบว่าที่นี่คือวิวอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วเดี๋ยวก็เห็นเองถึงเรียบร้อยครับผมไลท์อะเมลเท่นเขาใหญ่นี่ดูวิวดิยังไง ทำกัน so บ้านดี weakest, ไหมเราเซอร์ไพรส์คุณเนี่ยเราต้องเตรียมมาว่าเราจะไปแวะอะไรที่ไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องแนะนำคุณเพราะว่าคุณจะลงไปถ่ายรูปกลางแดดร้อนๆนี่ Biole UV Anti Pollution Body Care Serum Refresh Bright โอ้โหนี่เขาเป็น์อนะซอร์ขอชื่อนี้ดอกสีแม่นมากเลยอะ Biole UV Anti Pollution Body Care Serum Refresh Bright เขาบอกว่าตัวนี้เป็นกันแดดตัวเก่งของเขาใช้อยู่อ้าวก็ดีสิอยู่ในห้องอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะรู้แล้วว่ามันดียังไงพอทาเพ๊บผิวคุณจะเย็นเลยใช้เลยไม่ได้ทาโอเคจากไปนี่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดตัวเก่งของเขาเลยบล็อกคูณ3รู้ป่ะคูณ3มีอะไรบ้างบล็อกแดดบล็อกฝุ่นบล็อกผิวค้าเสียไม่ชอบใช้ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทาแล้วเย็นอ่ะใช่ป่ะแล้วตอนนี้หน้าร้อนอ่ะใช่แต่เราอ่ะน่ารักวาย แแล้ววบบผิบอันนี้ไม่เขาบอกว่าเป็นผ้าก,กันออกแดดเซรั่มสําหรับผิวไม่ทาออกงานได้นดูดิผิวใบขึ้น1นึ่สเต็ปอุ้ยเอ้ยอันนี้จริงคุณลาดแล้วเนี่ยคุณมารีวิวเนี่ยดิฉันรีวิวดีกับคุณหรือเปล่า <L> <S <S เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเพิ่มความเย็นให้ผิวได้แบบคููสุดจนหยุดแสบผิวไปเลยเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการออกแดดและการถ่ายรูปของเราในวันนี้ไม่ประเด็นเนี่ยบอกอะไรให้ไหมไม่ชอบทาครีมกันแดดนะแรกๆอ่ะช่วงแรกๆต้องบังคับให้ทาเพราะว่าท่นีน่ะเขาไม่ชอบกันแดดที่แบบมันเหนียวเนะแต่ว่าเนี่ยนี่เราไม่เช้าทามาแล้วก่อนออกจากบ้านไม่เหนียวเลยทาเราเบามาก ดีจริงนะอยากให้ทุกคนแบบนีติดบ้านไวยเพราะว่า1นึ่เลยคือแบบทาแล้วแบบหอมหอมเย็นไม่เหนียวหนอนานี่คือเรามาเจอผู้รีวิวตัวจริงไงก็ <laughs> ฉันใช้อยู่อ่ะ <laughs> เขามี3อันใช่ไหมสามสูตรมีหลายแบบ<อ>ใช่ม,มีหลายสูตรอันนี้จะเป็นสูตรที่ทาแล้วเย็น refresh <ช> bright นี่เห็นไหมเป็นรูปเป็นรูปกีมะนี่เชื่อไหมว่าทาแล้วผิวมันเย็นขึ้นทันทีลองไม่เชื่อดูดิไม่เชื่ออ่ะไม่เชื่ออ วัดอุณหภูมิทันทีหลังทาดูฉันโดนเซอร์ไพร์ที่เขารีวิวโปรดักต์มิวตี้ได้32.5แล้วดูผมที่ยังไม่ทานะอุณหภูมิร่างกายก่อนทา33.6ตรงนี้ไม่ได้ทา34 34นี่เท่ากับตัวคือเมื่อกี้แขนเขาก็34พอทาเสร็จปุ๊บ32.7 อ่ะผมทาให้ดูอีกรอบค่าเพียบสูงมากแบบ5้าสิบบวต้องทาเยอะๆเลยกันแดดต้องทาเยอะๆไม่รู้ไปเลยทาอันนี้แล้วสายใจอะ่ะเนื้อเขาแบบแน่นสบายใจเนื้อเข้มข้นอะ่ะแต่บางเบานึกออกปะใช่ซึมง,ง่ายซึมไวซึมไวไม่หนัก,กแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยดีใจอะ่ะที่แบบใช้อยู่นี่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะรู้ใจนะให้เลยไหมให้ให้เลยมีกี่อันมี2ออันนี่ สาแล้ว30.3สุดสามมันเย็นผิวมันเย็นขึ้นเลยอ่ะเย็นมากคอนเฟิร์มทุกคนถ้างั้นต่อจากนี้เราทาเซรั่มกันแดดของบิโอเรเรียบร้อยแล้วเราพร้อมที่จะสู้แดดเราจะไปถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปกินกาแฟกันอ่ะนี่ทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านอยู่ตรงนี้นี่ว้าวเป็นกล่องก ทีรามิสุอันนี้กาแฟซิกเนเจอร์ชื่อ Light Mountain นี่ชาเขียวต่างมาเจ็บปากไม่รู้ยินแล้วเป็นไรยินไม่ได้หรอชาเขียวอร่อยไหมน้ำตาจะไหลเพราะอร่อยเจ็บปากป <laughs> ที่นี่เขาไม่ได้ใส่ชื่อน,นะถือว่าดีนะแต่ใส่กาแฟลงมากันลง มีมูสข้างบนแล้วก็ทีรามิสุลองที่บิวกินไม่ได้กินไม่ได้เพราะว่าเจ็บปากแต่อ,อ,อร่อยอร่อยแต่ผมชอบอะไรข้างบนก็คือ,อยาสูตรหายใจตอนกินอร่อยอร่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปถ่ายรูปข้างนอกอ้าวนี่ออกมาข้างนอกแล้วโอ้ทุกคนร้านน่ารักน่ารักว้าวนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเป็นข้างหลังมีมุมยอดฮิตอยู่แล้วก็มีพวกวิวสวนอะไรเงี้ย ถ่ารูปเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงชอบไหมคาเฟ่คาเฟส่สวยไหมสวยนะแต่คนเยอะมากถ้างั้นใครมาก็าาลองเรียกเรียแล้วงันวันนี้เรามาวันเสาร์คนก็จะเยอะเป็นพิเศษแหละไปทุกคนเดี๋ยวเราไปที่พักน่าจิบประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักครับเลสโกวู้วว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 วสวยนววววว่วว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 ีวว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 วะสวยเลยวี่ดู มาดูวิวดิมาเลยโอลาลาโอลาลาแกลมปิงไปทาไปจากไหนเนี่ยก็ทำกันบ้านมานีขอดีฉันไปห้องน้ำผมเพั่อูดชีมาโอเคได้เจอกันข้างล่างนี่ทุกคนได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพามาดูว่าห้องพักเราเป็นยังไงนี่เป็นโดมแบบนี้นะทุกคนคราวนี้เดี๋ยวเข้าไปทักทายคุณบิวเขาหน่อยเขาอยู่ห้องหนเรียบร้อยแล้วรูมทัวร์ลโหลฮัลโหล มันเหมือนอะไรหรือปะเหมือนเราไปแคมปิ้งต่ต้องกลางโอโ้โหสวยมากเลยอะใอ่แต่เป็นห้องน้าส่วนตัวของใครของมันแต่ว่าแค่อยู่คนละที่ใช่ไหมคะว่าปกติเราไปแคมปิ้งใช่ปะก็จะเป็นแบบห้องน้ํารวมแต่เนี้ยจะเป็นห้องน้ํารวมจริงแต่ว่าห้องน้ํานี้ของห้อง A7 อะไรเงี้ยแต่ว่าไปอยู่ตรงนูน้นเออใช่เนี้ยดูวิวสิทุกคนสวยนะโอเค <Okay. S 2> เพราะว่าดิฉันเนี้ยจะขิดแล้วตอนนี้ ป่วยอะค่ะอ้วกด้วยตอนขับรถแบบว่าไปซื้อแวะไปซื้อยาทาปากมาไม่ไหวอยากอาบน้ําอยากแบบชิลแล้วก็ที่นี่คุ้มมากเลยนะเท่าไหร่นะสี่พันห้าสี่พันห้าใช่ไอจาบนันนินดีกว่าเพราะว่าตะกี้เพิ่งถามนันนินมาที่นี่ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะนี่ที่นี่เนี่ยที่ผมมาหามานะชื่อโอลาร่าแกลปิ้งห้องพักที่เราพักอันนี้เขาไม่ได้อะไรนะเราจองเองสี่พันห้าร้อยบาทต่อคืนได้ห้องพักมีแอร์มีห้องน้ําส่วนตัวแต่ว่าแยกคนละโซนกับที่พักที่เป็นเต็นท์แล้วก็ที่ได้ก็คือเซ็ตอาหารเช เช้า2คนแล้วก็อาหารเย็นก็คือเป็นปิ้งย่างหมูทะใช่รวมอยู่ในราคานี้แล้วก็หลังจากกินปิ้งย่างหมูทะจะมีปิ้งม์ชเมลโล่สมอลถัดจากสมอลเขาจะฉายหนังมีตรงนู้ดนี่ดูหนังใช่เหมือนหนังกลางแปลงแล้วก็ไปดูเป็นบรรยากาศค่ำคืนอาถ้าใครสนใจก็ลองมาดูได้ที่นี่นะครับ จะได้แอบ,บสบายมากว่าถ้าเกิดทันินะพามาแคมปิ้งเ่เป็นลมแน่นอนออที่แต่ที่นี่เขาจัดสวนสวยมีมมวิวภูเขาเหมือนห้องเนี่ยเอาไว้นอนแต่เขาอยากให้เรอไปทำคอนเทนต์นอกบ้านมากกว่าใช่มันก็ตรงกับทีมเราครั้งนี้ก็คือเราอยากมาเที่ยวแบบอ u t อ o o r เนี้ยแหละถ่ายรูปทำกิจกรรมที่มันาท์ดอร์แต่ว่าเราเหนื่อยกางเต็นท์จากครั้งที่แล้วครั้งนี้เราก็มาแนวแบบเป็นโดมเราย,ยังไม่เคยพักแบบเป็นโดมสักทีเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยดูไง อเอ้ยสวยงามอ่ะเนี่ยอ่าทุกคนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันทำคอนเทนต์หนึ่งกลุก่มอ้าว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 นักทำคอนเทนต์หนึ่งนี่คุณบิวกับขาตั้งคู่ใจของเขาทำอะไรครับ อ๋อจะไปถ่ายรูปแล้วไงต่ออ๋อเ็าทำเป็นเดินโอเคไม่ต้องใช้ใครถ่าย <c oughs> แล้วเราก็พร้อมจะสู้แดดเพราะว่าเรามีนี่ B O L E U V Refresh Bright โอเคไปทุกคนหลุยเราทาเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาทําแคมเปญกันอีกหนึ่งถ่ายรูปนี่คือตากล้องของเราโอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูรูปนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกนะัปนะ <c oughs> แล้วเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นมูดมูดไปแล้วนันนี่ทุกคนปิ้งย่างมาเสิร์ฟแล้วว้าวเป็นไงครับบิวที่สุดนี่นี่หมูกระทางของเราดูนี่ดูวิวดูวิวดูวิวมุกวันคืนบรรยากาศคือแบบเพอร์เฟกมากเลยดีมากเลยนี่เขาหาเฮียนี่ดูดูดูนะเขาใหญ่นี่ดูนะเฮีย โซหาฮิไม่ชวนเลยนะไม่ชวนเลยบ้านไทยล้าที่พักนี่ทุกคนนี่คือวิวกินข้าวของผมนะวิวหมูกระทะหลักแสนใช่ลดน้ำค่ะรดน้ำลดน้ำที่จะเรียกว่ารดน้ำลดลงไปเลยวิวปิ้งย่างบอกเลยว่าไม่เห็นภาพตัวเองกินหมูกระทะในวันนี้ เอาจริงที่นี่บรรยากาศดีนะเนี่ยดีแม่ต่อเล็กเก่งว่าเขาอยู่เลยแบบทางอะไรวะเนี่ยคือเหมือนกับที่พักเขาแบบไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยรู้สึกว่าจับโซนแบบกําลังดีน่าจะมีโดมประมาณ7โดมนะก็มีเป็นบ้านสไตล์อังกฤษที่อยู่ตรงเนี้ยนั่นแหะทุกคนบ้านสไตล์อังกฤษอีกสี่ห้าหลังเน้ะเดี๋ยวไปดูหนังกลางคืนเมเปิ้ลมาเซโร่เอาไปเอนจอยดีอีฟนิ่งกันอุ้ยคุณบิวอันนี้คือลวกไปอย่างนั้นนะถ้าได้กินก็คือได้กินก็คือดูดๆไงนี่หมายถึงแบบพุดฟู๊ดไปไงปากเราเ็บต้องกินงอ เออไม่ได้พูดเล่นนะเราต้องเอามันหมูลงมาอนี่นี่คือของผมเองว่าคอนเทนต์หนึ่งกลุ่มเข้าอินสตาแกรมนะคะกินเข้าด้วยกันครับนี่มีอกผู้คนหมูบอกให้เราอะไรสู้สูแต่ไม่สู้แล้วตอนแรกๆมันสู้อยู่ใช่ไหมสู้กินมากเลยทําเนี้ปกติกินหมูกระทะแบบว่ากับเสือที่บ้านวันนี้กินกับวิวแล้วดูที่พักทุกคนดูบรรยากาศตอนกลางคืนนี่หุยนี่สวยมากเจ้หมดดีนะหมดดีหมดดีมาพักกันทุกคน าการเป้งหมูกระทะของเขานะครับ <c oughs> ควันเต็มหน้าโอ้ไม่กูดเลยนิหนไง ก oh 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 my my ินข้าวเสร็จเราไปปิ้งมัแมลโล่เราไปดูหนะโอ้มีกูดโอ้มีกูดโอ้มีกูดมีความสุขไม่มีความสุขจริงๆนะคือปกติเอาพูดตรงๆนะทุกคนทํางานอยู่ในบ้านนะเครียดนะหรือว่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณธนินนะที่แบบว่าหลอกว่าไปสยามไปสุดท้ายเนี่ยพามาแคมปิ้งที่สุดเพราะว่าบิวอ่ะพูดตรงๆครับบิวอ่ะเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากชอบภูเขาชอบสวนแต่ไม่ชอบจิ้งหรีดไม่ชอบจิ้งหรีดฉันไม่ชอบแกดินไหมเดี๋ยววันหนึ่งแบบอยากเก็บเงินจ้างบ้านสวนทุกคนทางเราก็คือกินนื้มาม่ากับไข่คุณธนนนนนนนิิกอะะะะไรรรคคหหมมูููีีี่สสโโปปตตล ล้วนเรา สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา9โมงอาหารมาเสิร์ฟแล้วว้าวโอ้โหนี่คือข้าวเช้าของเรานะทุกคนนี่ข้าวเช้ามีข้าวต้มมีครัวซองผักผมมีไข่อู้ได้กอกแฮมโยเกิร์ตแตงโมด้วยเอาจริงที่นี่เลี้ยงดีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวต้องไปเรียกบิวมากินข้าวกันไปทุกคนอ้าวนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำเขาเนี่สวยงามพาเดินลงไปเป็นกำแพงนี่นะเนี่ มันจะเป็นห้องน้ําที่มันอยู่โซนเดียวกันแต่มันแยกห้องนะทุกคนของเรามันดีเจ็ดนี่อ้าวคุณพบคุณบิวหนึ่งตานี่ทุกคนครับก็จะเป็นที่ล้างหน้ามีที่นั่งครับแล้วก็ห้องน้ําใครห้องน้ํามันนะครับนี่ดีเจ็ดนี่คือห้องของเรานี่คือห้องน้ําเราเมื่อคืนเราก็มาอาบน้ําตรงนี้นะ แล้วก็ห้องน้ําที่นั่งก็จะขนบนี้ดีสี่ดีห้าดีหกดีเจ็ดเราก็มีห้องของเราห้องหนึ่งซึ่งบิวเขาอยู่ห้องน้าเป็นประมาณนี้นะทุกคนผมรู้สึกว่าก็สะดวกสบายดีดีกว่าแคมปิ้งเยอะเลยอันนี้มันเป็นแกลมปิง้งก็ห้องน้าสวยงามก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันอ่าโอเคทุกคนกินข้าวเช้ากันนี่เราจัดเต็มอยู่นะเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงผมขอเริ่มที่ครัวซองแล้วมีมันผักโขมข้างบนครัวซองแล้วโปะผักโขม ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้พุ่งปืดปาร์ตไม่ได้หูทุหวานอ่ะอร่อยมันเหมือนเหมาะากับการกินตอนเช้าอ่ะทานข้าวเ,เช้ากันทุกคนอ้าวเข้าใจคำว่าหยอ,อกเขาต้มไหม หยอดเข้าไปที่ปากอย่างนี้แต่เมื่อวานกินหมูกานทได้นะ <อง S 1> แต่<อ>วันนี้อาการดีขึ้นไหมเดีขยวนยาดีมากยาป้ายปากอะแล้วก็ซื้อยาแก้ปวดยาแก้อักเสบทั้งตัวมีแต่ยาแล้วตอนนี้แต่ที่นี่เขาทำอาหารรสนะที่นี่บอกเลยว่าอาหารนี่ยืนหนึ่งแบบยังไม่มีใครคดลมอาหารเช้าคุณแม่ของดิฉันได้นะแต่วันนี้นี่คือให้เลยนะแบบที่นี่คือติดเค็มเค็มแล้วมันถึงใจอะตบมือให้ับอาหารเช้าที่โอ้โแล้วล่ะเวลามาเที่ยวชอบตื่นเช้าปะชอบ ชอบตื่นเช้านะเพราะว่าเวลามาเที่ยวอะ่ะเราก็จะแบบได้เสพบรรยากาศที่พักได้นั่งชิวๆพอตื่นเช้ามารู้สึกเหมือนเวลามันมากขึ้นดีกว่าแบบตื่นเราก็มารีบๆออก แล้วทำไมทำงานชอบตื่นสายไม่ทำงานเราแบบเรารู้ไงว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วเรารู้ว่าเราอยู่นี้ทุกวันแล้วเราก็จัดการเวลาเราได้เราสองคนแล้วว่าที่บ้านอ่ะชอบตื่นเชา้าหนึ่งเลยนะที่ต่างๆเวลาไปเที่ยวเราชอบในธรรมาชาติใช่ปะ่ะบางทีเขามีตลาดเช้าหรือว่าบางที่ตื่นมาวิ่งอะไรเงี้ยแบบคือบางคนถนัดการทํางานตอนคืนใช่ไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องที่แต่รู้สึกว่าสาหรับตัวเองอ่ะเริ่มรู้แบบพอเราอายุเท่านี้เราเริ่มรู้สึกว่าแบบตัวเองอ่ะตื่นเช้าแล้วมี energy ที่ดีเก็ตใช่ป่ะแบบว่าตื่นเช้าแล้วแบบได้ทํางานเยอะมีสมองแล่นคือโอเค ต้องแบบหาบาลานตัวเองอ่ะอาทุกคนอย่างวันนี้เนี่ยผมตื่นเช้าเหมือนกันนะผมตื่น7จ็ดโมงครึ่งแปดโมงอ่าทำไมท่านี้ชอบกลางคืนแต่ตอนเช้ามากกว่าแบบชอบทํางานคือทำงานชอบกลางคืนแต่เวลามาเที่ยวมาข้างนอกชอบตื่นเช้าแล้วนอนเร็วทางานมาถึงถ่ายคลิปตัดต่อทำงานมาถึงใช่ถ่ายคลิปตัดต่อเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนเรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองเราได้อยู่คนเดียวแล้วเรามีสมาธิแต่ถ้าเกิดว่าช่วงกลางวันเนี่ยบางทีเราทํางานถ่ายคลิปมันคนอื่นก็จะตุอจะให้ทานู่นให้ทำนี่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบอยู่กับตัวเองไม่ได้นานขนนนาาดั้เ ขอตัวไปกินข้าวเก็บของเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึง่งอ่ะโอเคครับทุกคนกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกาลังจะออกไปข้างนอกก็เดี๋ยวไปแพลนของเราก็คือไปสวนดอกไม้เนะไปถ่ายรูปนะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะออกไปก็ไม่ลืมนะทุกคน bio r a uv anti pollution body care serum refresh bright นี่ทากันไป เพราะว่าหลังจากเมื่อวานที่เราใช้เรารู้สึกว่าช่วยกันแดดได้ดีทําให้ผิวเย็นสดชื่นแล้วก็บล็อกแดดนะครับคนที่แบบอยากบล็อกของจริงเลยคุณบิวไม่ฉันชอบเป็นคนโบกทิ้งกันแดด <laughs> ไม่ชอบทาเยอะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราจะไปสวนดอ,อกไม้แล้วเราไปถ่ายรูปนานแน่ๆก็เลยทาเยอะอย่างผมเนี่ยนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าใช้แล้วมันก็รู้สึกเย็นสดชื่นไม่โดนแดดเผาแล้วก็ช่วยกันแดดได้ดี <laughs> จัดไปคุณบิวบล็อกคูณสาม บล็อกฝุ่นบล็อกแดดบล็อกผิวค้ำเสียนี่อย่าลืมนะทุกคนบิวเลยูวีตัวนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยมีอีก3สูตรแบบที่บิวบอกอ่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปหาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางจัดจาหน่ายว้าให้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็หาซื้อง่ายมากๆนะตามร้านค้าชั้นนาทั่วไปเลยนะครับทุกคนดูซึ้แล้วเห็นไหมถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะออกจากที่พักเช็คเอาท์เพราะว่าเราแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปสวนดอกไม้กันไปสวนดอกไม้กัน เรากำลังจะเช็คเอาแล้วนะใครสนใจมาพักกันได้บายบายโอลาลาแคมปิ้งสวยงามอ่าทุกคนเมื่อกี้เช็คเอาเรียบร้อยจ่ายตังค่ามาม่า,มาไข่อะไรที่ขอเพิ่มไปเมื่อวานแล้วก็ค่าน้ำโค้กนิดหน่อย190กบกว่าบาทถือว่าที่นี่บริการดีมากเลยนะเนาะ รีวิวไปแล้ว,ว,ลวกําลังพูดอยู่เลยว่าที่นี่บริการดีมากเลยนะทุกคนมามาพักกันนะครับชอบตรงนี้แบบเวลาเราถ่ายรูปหรือเราอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีอะเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวบางทีพานักงานเขาไม่ยืนมองมาอะไรเงี้ยแต่นี่เนี่ยยิ้มแยม้มคือรู้สึกว่ามไม่อ่เหมือนมองเราเพราะอยากอยากได้อะไรไหมถ้าเจ้าของฟังอยู่นะดีใจแทนเจ้าของนะเจอพนักงานที่แบบน่ารักใช่ดีมากเลยครับประทับใจมากเลยไว้เดี๋ยวกลับมาอีกช่วงหน้าหนาวมัชเมลโล่ปิ้งไม่ได้ก็ปิ้งให้ อยากได้อะไรก็ขับออกมาให้เลยสมมติว่าอยากกินน้ำอย่างเงี้ยขับมาเลยรถกลอล์ฟเนาะเหมาะกับสายทำคอนเทนต์ถ่ายรูปโอ้โหถ่ายรูปได้ทุกมุมอ้าวโอเคถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปไปทุ่งดอกไม้ไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์หนึ่งเพราะเราไม่กลัวแดดเพราะเราทาวิอเอลยูวีเรียบร้อยโอเคไปเจอกันที่สวนดอกไม้ทุกคน อ้าวนี่ครับทุกคนเราถึงเรียบร้อยแล้วท,ที่นี่ชื่อว่าฮอกไกโดฟลาเวอร์พาร์คเขาใหญ่ถ้าเข้าผู้ใหญ่50บาทเด็ก6กถึงสิบสองปียีบาทแต่ว่าของเราร้อยนึงอายุต่ำกว่า5ปีฟรีอ้าวโอเคเรา2คนร้อยหนึ่งเดี๋ยวเราจ่ายตังก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูป เดินเข้าไปมีได้เลยทุกคนเขาเก็จะแบ่งช่องเอาไว้อย่างงี้ให้เราได้แบบว่าเดินเข้าไปถ่ายรูปโอ้ย oh ก็วิวสวยมากเลยทุกคนเรานำคุณทนินมาแล้วเพราะว่าคุณทนนินจ่ายตัตงค์อยู่เราต้องไปสแตนบายรอถ่ายรูปเพราะว่าเลยไหมฝนจะตกทุกคนดูมาแล้วครับอ๋อเราก็จะมีแบบว่าโซนให้ขึ้นไปถ่ายรูปซสสวยแบบนั้นได้ด้วยโอ้ย oh กูดีสีแดงเลยทุกคนมาแล้วแต่ต้องของเราลุยถ่ายวีโอให้หน่อยอ๋อได้ดิ 哎。 รูปเสร็จแล้วตก็ของเราฝีมือเยี่ยมมากมากมบอกเลยว่ารูปสวยมากตอนแรกคิดว่าใส่สีน้ําตาลมาเราจะแบบว่าไม่เข้ากับต้นไม้ดอกไม้อะไรเงี้ยปรากฏว่าเข้ามากแล้วดอกบอกเลยว่าตั้งแต่ไปสวนดอกไม้มานะที่เนี่ยสวยมากทุกคนกคือควรค่ากับการมาถ่ายรูปเพราะดูป จริงๆไปตรงนู้นได้อีกนะทุกคนคือไกลมากแต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วตอนแรกจะมีเป็นสีแบบสีขาวสีม่วงมตอนแรกกลัวแดดก็ป้องกันมาอย่างดีตอนนี้กลัวฝนต้องไปแล้วแต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้ไม่กลัวแดดใช่ไหมคะทั้งประป้องทั้งนังแบบไม่กลัวครับเพราะว่ามีเดียลเเรย์ยูวีรีเฟรชบโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินแล้วเดี๋ยวไปแหละไปดูลูกสวยๆกันก็าเป็นยังไงโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปต่อกินข้าวโอเคทุกคนอยู่บนรถแล้วจบทริป กำลังจะกลับบ้านเป็นไงบ้างการโดนราคา,าตัวบนบิวไม,ไ,มไม่ต้องบอกว่าเลยว่าไม่ได้มาขับแ่นานแล้วจะรินมากแต่ปกติจะมาทํางานแล้วก็กลับไม่ได้ไปเที่ยวนะใช่ป่ะแต่ว่านี้เรามาเที่ยวเองครั้งแรกเราสุกว่าแบบปกติมาถ่ายวอล์กจะเหนื่อยนะอันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยมันชิวๆอะที่พักผมเลือกเป็นไงบ้างเดีมากอะไรรู้ป่ะพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยใครมีน้องหมาน้องแมวพามาได้ที่เนี่ย ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากทําทคลิปนี้อีกก็บอกได้รักพาตัววิวเขาดูชอบมากเป็นการที่ว่าวิวไม่ต้องทำอะไรเลยกระเป๋าก็ไม่ต้องจัดอะไรก็ไม่ต้องทําคือดีมากนะคอนเทนต์เนี้ยตั้งชื่อคอนเทนต์เลยรักพาตัวรักพาตัวอีพีหนึ่งให้เป็นคอนเทนต์คนไปเลยได้จัดไปงั้นอันนี้ชื่อคอนเทนต์ว่ารักพาตัวอีพีหนึ่งเจอกันอีพีต่อไปทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เจอกันไม่ว่าจะเป็นชื่อ E ีพีอะไรก็ประเทศเปิดเจอกันทุกคนโอเคบายบายครับาย